เอากันแล้วไว้รุ่นนี้ไม่ค่อยซัดกัน3รอบกระโดดเนินกันแล้ว VIP 30มาครับสุเขาเรียกว่าสู่30ใครอายุ30ขี่ได้หมดแหละเอาละเปิดว่างกันไปเปิดว่างกันไปโอ้พ่อพื้นเนินกันขึ้นมาแล้วใครวะเนี่ยโอ้โหมันไม่ดีเหลือเกินสุดสีลูกพี่ช้าไปกันแล้วครับศรีสะเกษครับไปแล้วมาศรีสะเกษไปกันแล้วครับ เป็นบ้านศรีสะเกษนะครับบ้านศรีสะเกษขึ้นไปเอาก่อนนะครับอาร์มธีรพันธ์นะโหชุดจำง่ายครับอาร์มธีรพันธ์ล้มไปแล้วป่ะเฮ้ยอาร์มทำไมหายไปนานนะเฮ้ย ล้มเรียบร้อยอาร์มธีรพันธ์ บาศรีสะเกษขึ้นไป ครับมาที่ทองอันดับที่2ครับ ที่3จะพูดแต่ว่าชัยชนะ ที่สี่เจ้าแจ๊บครับยังไงแจ๊บครับซ้อมทุกวันเลยยังไง50 ซีซีมีไหมถ้ามีรถเข้ามานะครับ50 ซีซีครับ แจ้งด้วยมีรถหรือไม่มียังไงครับ50 ซีซีลายไซเคิล โอ้เห็นใจทีมแข่งจริงๆยังไงอีตาช่างหน่องยังไงวะรถไอ้รถเอฟซีมันยังไงวะ เอารถเข้าเลยครับ50 ซีซีครับ โอ้เขาพระบาทด้วยตายแล้วทีนี้ ต้นอะไรซิ่งศรีสะเกษขึ้นไปก่อนตามด้วย BMY ครับจากพัทยา ก็ด้วยกราบขอบพระคุณอย่างสูง เพิ่มธวัชชัยครับ112แจ็คครับทีมงานไก่ไซนองครับไซนองมอเตอร์คอร์สนี่อยู่ที่4 23ครับ23รถเก่ง50 cc ไซเคิลลองดูยอดที่แท้จริงว่ามีกี่คัน เพราะตอนนี้มันมีรถเข้าไปคันเดียว อันแน่พอเขาไล่ตีผมเหมือนกันที่ผมว่าใส่เสื้อเวียดไอใส่หมวกเวียดนามครับ